มิเกลว่าร้านมิเกลก็แพ็คดีนะคะห่อ bubble ทบทับกันวุ่นวายอะ่ะ แต่กีตาร์ก็ยังแตกหักอยู่ เอ้ยไม่ได้แตกหักก็มีตำหนิจากการขนส่งนะคะ แล้วมิเกลก็เป็นร้านที่รับปากเนอะว่าเคลม 100%ค่ะ คืนตัวเก่ามาส่งตัวใหม่ให้ ตัวนี้ก็เป็นตัวตำหนิ ขนส่งเขาก็ไม่ได้เคลมเงินให้มิเกลนะคะ ก็เป็นร้านนี่แหละค่ะเคลม 100%มิเกลก็จะเอาตัวตำหนิมาขายถูกๆค่ะ ซึ่งรอบนี้หวยลงที่ตัวนี้นะคะกีตาร์โปร่ง 38 นิ้ว สภาพตำหนิก็คือไม้หน้ามันอ้าออกมา มีตำหนิแค่จุดเดียวค่ะ test สินค้าแล้วใช้งานได้ตามปกติเลย ไม่ได้ขอคนรับได้นะคะ เพราะแจ้งทุกอย่างชัดเจนแล้วค่ะว่าสินค้ามันเป็นตำหนิ ด้วยความที่มันมีตำหนิอยู่แล้วกรณีจัดส่งก็จะไม่รับเคลมประกันเพิ่มนะคะ ถ้ามันแตกหักเพิ่มเติม แต่ว่าเราแพ็คดีค่ะสบายใจได้เลย สินค้าตำหนิไม่มีปลายทางนะคะ มีแค่แบบโอน หรือไม่ก็เข้ามารับที่โกดังจ้า ตัวนี้ยังอยู่นะคะ ถ้าเกิดมิเกลขายน้องได้มิเกลจะรีบลบคลิปเลย ถ้ายังไม่ลบคลิปก็แปลว่ายังอยู่นะ สนใจสั่งซื้อสอบถามราคา add ไลน์มาได้เลยค่ะ @GPS MUSIC